สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Turbo on Board อีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมมาคนเดียวโดดๆเลยเพราะว่าวันนี้จะเป็นการจัด deck บ้าๆบอๆนะฮะเพื่อนำไปงานแข่งใหญ่กันเลยนะครับผมจะมีงานแข่งใหญ่ของร้านกัปตันการ์ดที่เดอะฮับรังสิตนะฮะผมจะมา preview deck ของผมให้ดูนะฮะว่าผมจัด deck บ้าๆบอๆอะไรลงไปนะฮะเพื่อที่จะนำไปแข่งในงานใหญ่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งผลมันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิปทำไมถึงเรียกว่าเป็น deck บ้าๆบอๆนะฮะเพราะว่าบอกเลยว่า deck เนี้ยเน้นดวงล้วนๆ ก็คือมันต้องใช้ดวงนะฮะถึงจะปราบโปเกมอนของฝั่งตรงข้ามได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการก่อกวนหรือการเข้าน็อกฝั่งตรงข้ามนะฮะโปเกมอนตัวนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาหลายคนนะฮะมาจากบล็อกใหม่และมันไม่ใช่โปเกมอน V V Star V Max อะไรนะมันเป็นโปเกมอน One Prize หรือโปเกมอนตัวเล็กนั่นก็คือเจ้าบาซากิรินะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า deck นี้ประกอบด้วยอะไรบ้างแน่นอนก็คือตัวชูโรงของเราก็คือเจ้าบาซากิริจะมีท่าโจมตีท่าฟันไม้ใหญ่ใช้ 2 Energy ใสทอยเหรียญ2ครั้งถ้าออกหัวทั้งหมดจะทำให้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามหมดสภาพหรือน็อกทันทีนะครับไม่สนเลยว่าจะมีเลือดเท่าไหร่ก็ตามฮะขอแค่ทอยได้ออกหัวติดกัน2ครั้งน็อกเลยนะฮะเนี่ยคือความที่แบบว่าบ้าบ้าบอๆมากนะฮะหลายคนอาจจะไม่เคยเจอโปเกมอนแบบนี้แต่นี่ครับมันมีออกมาแล้วคือเจ้าบาซากิรินะฮะอ่ะเดี๋ยวมาเจาะลึกกันสักนิดหนึ่งบาซากิริเนี่ยเป็นธาตุดินนะแต่วิวัฒนาการมาจากสไตร์โดย deck ที่จัดวันนี้ผมไม่เน้นท่าที่2นะท่ากระแทกบ้าคลั่งที่มันตี120นะอ่ะนี่ผมถือว่าข้ามไปเลยแล้วกันพูดถึงท่าฟันไม้ใหญ่คุณทอยหัวออก2ครั้งถึงจะติดใช่ไหมฮะนั่นหมายความว่าโอกาสติดมันเพียงแค่ 25% ถ้าเกิดว่าทอยเหรียญครั้งแรกนะฮะโอกาสมันจะ 50-50 ใช่ไหมฮะที่การที่จะเป็นหัวหรือก้อยถ้าเป็นก้อยปุ๊บอ่ะแล้วก็ตีตกไปเลยถือว่าตีไม่สำเร็จแต่ถ้าทอยออกเป็นหัวใช่ไหมเราต้องไปทอยอีกหนึ่งครั้งซึ่งพอทอยอีกหนึ่งครั้งโอกาสมันจะเป็น 50-50 อีกรอบหนึ่งนั่นเท่ากับว่าพอ 50-50 เจอกัน2ครั้งมันจะกลายเป็น 25% เนี่ยคือการติดโอกาสติดมันน้อยมากนะฮะแต่ด้วยความที่มันเข้าโจมตีง่ายด้วยการใช้ Energy ใส่เพียงแค่2ลูกดังนั้นใช้ Double Turbo Energy กับ Twin Energy ได้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแน่นอนบาซากิริกับสไตร์ผมใส่อย่างละ4ใบนะฮะเดี๋ยวดูจาก best list ที่ผมแปะไว้ข้างใต้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นโปเกมอนชูโรงอีกหนึ่งตัวนะฮะจะเป็นเจ้ามิวแทงนั่นเองมิวแทงก็มาจากบล็อกใหม่ล่าสุดนี้เหมือนกันนะฮะโปเกมอนนี้จะไม่ได้รับ damage จากท่าต่อสู้ของโปเกมอน V นั่นคือ V Max V Star V ตีเราไม่เข้านะฮะไม่ได้รับ damage แต่พวกเอฟเฟกอะไรก็ยังมีอยู่นะนี่ต้องระวังก็คือผมจะเอามิวแทงเนี่ยไปยืนกันไว้นะฮะแล้วเราก็ฟาร์ม bench ของเราไปเรื่อยๆฟาร์มมอนของเราไปเรื่อยๆหรือจะเอาเข้าโจมตีเลยก็ได้ถ้าโจมตีก็ไม่ได้คีริ้วคีหลีอะไรต่อมาเป็นโปเกมอนคาบิกอนนะฮะก็มีไว้ใช้ท่ากินตุนจั่ว7นะฮะไม่มีอะไรไปเร็วๆเลยมอนตัวสุดท้ายจะเป็นมานาฟี่ไว้กันวูลาโอสหรือหมีฟ้านั่นเองไว้ตีลง bench ต่อมา item นะครับผมที่เรียกว่า deck เสี่ยงดวงยิ่งกว่านั้นก็คือเจ้า Cash Hammer ผมใส่เลย4ใบ Cash Hammer ก็คือ ทอยหัวก้อยนะฮะถ้าทอยติดหัวก็ดิจี้ของศัตรูลงหลุมไปเลยทันที จี้อะไรก็ได้เลยนะฮะโอ้อันนี้สุดยอดมากแต่ก็ต้องทอยออกหัวก้อยนะครับอันนี้ผมใส่4แล้วก็พัดหมุนวนพัด Energy พิเศษของฝ่ายตรงข้ามไปใต้กองนะครับผมใส่3ยังไม่หมดนะฮะยังใช้ดวงไม่หมดต่อมาเป็นโปเกมอนแคชเชอร์เป็น item เก่าแก่แล้วแหละเอาไว้สำหรับกระตุกโปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามนะฮะทอยออกหัวติดปุ๊บก็กระตุกโปเกมอนจากบน bench ขึ้นมาก็เหมือน Boss Order นั่นแหละแต่มันเป็นแค่ item แล้วก็ควิกบอล4ไฮเปอร์บอล4เอาไว้เรียกโปเกมอนนะฮะไม่มีอะไรเครื่องหอมวิวัฒนาการผมใส่1จริงๆไม่ใช่หรอกที่บ้านมีแค่นี้ <laughs> ของมันแพงแต่เสียงสะท้อนนะฮะผมใส่2เอาโปเกมอนในหลุมศัตรูกลับมาวางบน bench นะฮะเอาไว้เร่ง damage มิวแทงก็ได้หรือจะให้ bench เขาเต็มก็ได้นะครับคันเบ็ดธรรมดาเอาไว้เก็บโปเกมอนกลับเข้ากองนะฮะใส่2ใบแต่เอา Energy พิเศษกลับไม่ได้นะอันนี้ต้องระวังเชือกหลบหนีผมใส่2สับเปลี่ยนโปเกมอนผมใส่2เอาไว้สลับโปเกมอนของเราไว้สลับกับพวกคาบิกอนของเราอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันหนียากต่อมาเป็น support นะฮะความทะเยอทะยานของชิโรนะผมใส่ถึง4ใบเราเล่นมอนตัวเล็กเราใส่เลย4นะฮะเราโดนเขาน็อกง่ายอยู่แล้วเราจะได้เป็นจั่วเป็นแปดซุซุจิผมใส่2นะฮะเป็นการ์ดป่วนได้ดีคล้ายๆแมรีนะฮะแต่ต้องรอใช้ late game คำสั่งบอสผมใส่2นะฮะ stadium ผมใส่ทางหิมะสู่ยอดเขา2นะฮะไว้ Disability Effect ของคู่ต่อสู้แล้วก็สุดยอด stadium ของผมนะฮะที่จะเปลี่ยนท่าโจมตีของบาซากิริจาก 25% กลับมาเป็น 50% นั่นก็คือเจ้าป่าเรืองแสงใบนี้นี่เองนะฮะอันนี้เป็นสุดยอดของ deck นี้เลยป่าเรืองแสงบอกว่าถ้าเราโจมตีนะครับแล้วมันมีการทอยหัวก้อยอ่ะถ้าเราไม่พอใจเราสามารถยกเลิกการโจมตีนั้นแล้วตีใหม่ได้อีกหนึ่งทีนั่นหมายความว่าถ้าผมโจมตีไปปึ๊บออกก้อยผมล้มเลิกไม่เอาการโจมตีนี้โมฆะผมจะได้กลับมาตีใหม่อีกหนึ่งครั้ง 25% บวก 25% มันจะกลายเป็นกลับมาเป็น 50% คิดง่ายๆแค่นี้เลยนั่นก็คือโอกาสครึ่งต่อครึ่งเลยนะถ้าเกิดระวัง stadium นี้ได้เนี่ยสุดยอดเลยครับต้องใส่ส่วน Energy ผมใส่ทั้งหมด8ใบนะฮะจะเป็น Twin Energy 4 แล้วก็ Double Turbo Energy ใส่ 4 นะฮะบาซากิริเนี่ยพยายามใส่เป็น Double Turbo นะฮะเพราะว่าการลด damage จาก Double Turbo เนี่ยเราไม่ต้องแคร์อยู่แล้วเพราะเราไม่มี damage อะไร Twin Energy ก็เอาไปใส่มิวแทงหรือคาบิกอนอย่างนี้ก็ได้นะฮะจะได้ไม่โดนลด damage ประมาณนี้นะฮะทีนี้รู้ concept คร่าวๆของ deck ผมแล้วนะฮะว่ามันเป็นยังไงทีนี้เดี๋ยวจะไปลองใช้งานจริงนะฮะจะไปแข่งกันดูวันพรุ่งนี้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงโอ้โหคงเจอแบบ meta deck มิว deck อาเซอุสอะไรพึบพับนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะแพ้ชนะอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผมบอกเลยว่าเอาไปแข่งเนี่ยผมยังไม่เคยเอา deck นี้ไปเล่นกับคนจริงๆเลยนะฮะในออนไลน์ก็ยังไม่มี format ของการ์ดชุดนี้ให้เล่นนะฮะก็คือเอาไปเล่นสดๆกันเลยในงานเดี๋ยวไปดูกันนะครับติดตามในคลิปนี้นั่นแหละเอาบายแวบ มาแล้วครับผมก็มาด้วยความที่เรียกว่าอะไรเดียเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสุดๆนะครับเพราะว่าเป็นงานแข่งที่ค่อนข้างใหญ่จริงๆเลยนะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด136 คนนะพูดตรงๆว่าผมไม่เคยแข่งงานที่แบบสเกลคนเยอะอย่างนี้มาก่อนอ่ะทำแล้วคนเยอะแล้วมาทำไมใช่ไหมฮะคือเราต้องเล่น Swiss round ทั้งหมดถึง8 รอบนะฮะก็เอาง่ายๆคือต้องเล่นทั้งหมดแข่งทั้งหมดอ่ะ8 รอบกันเลยทีเดียวนะโอ้โหตั้งแต่เที่ยงครึ่งอ่ะรอบแรกจนถึงเกือบ6 โมงอะครับกว่าจะจบโอ้ผมไม่เคยเล่นการ์ดนานขนาดนี้มาก่อนอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่าผลจากการเอา deck เนี้ยไปแข่งในงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้จะเป็นยังไงนะรอบแรกรอบที่1นะฮะผมเจอกับ deck เอลฟุน V Star นะฮะที่มาพร้อมกับเจ้าบิดารุนะฮะจริงๆเจ้าบิดารุเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้โจมตีหรอกมันเป็นตัวโปเกมอน support นะฮะเอาไว้คอยเติมการ์ดในมือผลของการแข่งก็คือเสมอครับผมเสมอคืออะไรบางท่านอาจจะไม่ทราบการแข่งแต่ละครั้งแต่ละรอบเนี่ยจะมีเวลากำหนดนะฮะซึ่งงานเนี้ยกำหนดให้รอบละ 25 นาที ถ้า 25 นาทีแล้วยังไม่มีผู้แพ้ชนะไม่ว่าใครจะเหลือไพ่เท่าไหร่นะก็ปรับเป็นเสมอนะครับผมการเสมอเนี่ยจริงๆไม่ดีนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นการแพ้ทั้งคู่นะครับผมถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนได้มีโอกาสไปแข่งพยายามอย่าให้เสมอกันเพราะมันจะไม่ดีกับทั้งสองฝ่ายทำไมรอบแรกผมถึงเสมอนะฮะเพราะว่าเอลฟูนของคู่แข่งอ่ะเขาตีผมไม่ได้นะฮะเพราะว่าผมยืนด้วยมิวแทงพี่เทอร์โบครับแล้วทำไมพี่ไม่ตีเอามิวแทงตีเจ้าเอลฟูนเขาล่ะเพราะว่าเมื่อเขาแปลงร่างเป็นเอลฟูน V Star ได้ครับแล้วเขามี Energy ติดครบนะครับผมเขาจะสามารถโจมตีด้วยท่าที่มีเอฟเฟกต์ผมจะไม่สามารถติด item ติดโปเกมอนแล้วก็ Energy พิเศษได้อย่างที่บอกไปทั้ง deck ผมไม่มี Energy ธรรมดาเลยมีแต่ Energy พิเศษล้วนเขาก็พยายามเอาบีดารุเนี่ยขึ้นมาตีผมเนาะแต่ว่าเจ้าบีดารุเนี่ยการโจมตีแต่ละครั้งต้องทอยเหรียญฮะถ้าทอยออกก้อยก็ตีล้มเหลวนะฮะอ่ะผมก็ปราบบีดารุเขาได้ก่อนแต่ก็นั่นแหละครับพอเขาเอาเอลฟุนมายืนแล้วก็ผมเสีย Energy ไปต่างฝ่ายต่างตีกันไม่ได้เอลฟุนเขาตีมิวแทงผมไม่เข้านะฮะเจ้าบาซากิริผมเนี่ยก็โดนน็อกเอาท์ไปหมดแล้วนะฮะผมก็เหลือแต่มิวแทงยืนนะฮะมันก็ยื้อกันอย่างนี้ต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีอะไรจะแก้กันได้ก็หมดเวลานะฮะอันนี้ต้องขอโทษคู่แข่งจริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้นะฮะมันทำอะไรไม่ได้จริงๆก็หมดเวลาแล้วก็กลายเป็นเสมอไปต่อมาการแข่งรอบที่2ผลคือชนะครับแต่เป็นการชนะบายครับผมเป็นการชนะที่ไม่สมศักดิ์ศรีเลยฮะชนะบายก็คือคู่แข่งไม่มานะครับผมกฎของการแข่งก็คือถ้าคู่แข่งไม่มาปรากฏตัวภายใน5นาทีแล้วก็ชนะบายไปเลยนะฮะอันนี้ผมก็ถือว่าได้ชนะฟรีไปไม่ได้อะไรจริงๆผมไม่ได้อยากชนะบายเพราะผมอยากมาเอา deck เนี้ยมาลองแข่งในงานเพื่อทำคอนเทนต์ก็ไม่เป็นไรต่อมาเป็นรอบที่3นะฮะอันนี้ก็จะเจอกับ deck one prize หรือ deck ตัวเล็กเหมือนกันนะครับผมอันนี้จะเป็นเจอเจ้ามิวแทงกับลูเกียนะฮะจะเป็นตัวลูเกีย25 ปีหลายคนอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่ก็นั่นแหละฮะผัดกันตีผัดกันตีผัดกันตี แต่ด้วยความที่ deck ผมอะต้องตั้ง stride แล้วโวเป็นบาซากิริมันจะช้ากว่าเขาเยอะเลย กับเขาที่ติด Energy ให้ลูเกียได้ครบ 2 ครั้งนะฮะ ก็คือติด Twin Energy 2 ครั้งให้ลูเกียนะตีผมทีละ 160 ก็น็อกผมทุกตัวทุกตัวทุกตัวนะฮะ ตัวทำ damage ผมก็มิวแทงตีได้ทีละนิดๆหน่อยๆเขาก็ไม่ตายใช่ไหมฮะ เอาบาซากิริขึ้นไปทอยเหรียญทอยเหรียญวืดอีกก็ไม่ชนะนะครับ อันนี้แพ้ไปโดยปริยายนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างสนุกดีเหมือนกัน ต่อมาเป็นรอบที่ 4 อันนี้ผมโชคดีหน่อยเจอ deck อาเซอุสสายฟ้านะฮะ ก็จะมีอาเซอุสวีสตาร์ไลชูวีอันนี้ก็ได้เปรียบค่อนข้างได้เปรียบคือผมยืนมิวแทงไว้เนี่ยก็ตีตอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่าเขา deck นี้เขาเน้นโปเกมอน V อยู่แล้ว ก็ไม่ได้ใช้เจ้าบาซากิริอะไรเลยนะฮะเขายืนมิวแทงตีอย่างเดียว ถึงแม้เขาจะมีโมโคโค่นะฮะขึ้นมาตีผมได้ แต่เขาต้องใช้ถึง3 Energy และตีเข้าเพียงแค่ 50 เลือดมิวแทงผมมัน 110 เนอะเขาต้องตี 3 รอบถึงจะน็อกมิวแทงผมได้ กับมิวแทงผมเนี่ยติดจี้เดียวตีได้แล้วนะฮะติดแค่ Twin Energy ก็ตีได้แล้ว ก็เลยทำให้ค่อนข้างได้เปรียบก็ชนะไปในที่สุดล้มโมโคโค่ที่มี 3G ได้ปุ๊บก็สบายแล้วนะฮะการนี้ก็ชนะไป ต่อมาเป็นรอบที่ 5 นะฮะ โอ้โห เล่นเยอะจริงๆเนี่ย เริ่มเข้ารอบที่5เนี่ยสมองเริ่มเบลอร์แล้วฮะ ก็อย่างว่าที่บอกฮะไม่เคยเล่นเยอะอย่างนี้มาก่อน แล้วก็เล่นติดต่อติดต่อกันเลยนะ รอบที่ 5 ผมเจอกับ deck หมีฟ้าฮะ เป็นเจ้าวูโรโอสจู่โจมต่อเนื่องนะฮะ VMAX มาในคอนเซปต์ของ deck มืดนะฮะ ก็จะมีเจ้ากาล่าไฟเยอร์ รอบนี้ก็ชนะอีกแล้วนะฮะ เพราะว่าพระเอกของงานนี้เลยก็คือเจ้าบาซากิรินะครับผมสามารถขึ้นไปโจมตีท่าฟันไม้ใหญ่ใส่วูโรโอส VMAX นะฮะ แล้วก็เสริมด้วยป่านะครับผมโจมตีน็อกทันทีได้3ไพ่นะฮะ แล้วก็ตีเม็ดซอนตายเขาอีกรอบนึงนะฮะเป็น4ไพ่แต่ก็โดนกาล่าไฟเยอร์เขาพลิกกลับมานะฮะเอามาโจมตีผมก็ตั้งใหม่ แต่ก็ได้แตรขุดหมีเขากลับมาฮะ จากนั้นใช้คำสั่งของบอสลากหมีเขาขึ้นมา แล้วก็ใช้ท่าฟันไม้ใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็ติดสำเร็จนะฮะทำให้ take 6ไพ่ไปเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมมากๆเลยจริงๆนะฮะ โอเค ได้ใช้เจ้าบาซากิริแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ต่อมาเป็นรอบที่ 6 ยิ่งเบอร์เข้าไปใหญ่อีกนะฮะ ก็เจอกับสุดยอด deck meta คือเจ้า deck มิว VMAX นะฮะ เป็นมิวกับเกโนเซถือว่าหืดขึ้นคอสุดๆ ตั้งบาซากิริไม่ได้เลย ก็เลยเสียทีละไพ่ทีละไพ่ทีละไพ่แต่รอบนี้ชนะนะครับผม เพราะพระเอกของรอบนี้ก็คือค้อนแดงหรือแคสแฮมเมอร์นั่นเอง ค้อนเนี่ยครับทุบ Energy เขาผมใช้หมดเลย 4 ใบเตะไปรู้สึกน่าจะ 3 ทีนะฮะทำให้แบบเขาไม่มี Energy ไปเล่น จนสุดท้ายเขาจั่วจนหมด deck แล้วก็เป็นการแพ้แบบ deck หมดกองนะฮะไม่ได้ take ไพ่เขา6ไพ่นะก็คาดการณ์ไว้แล้วแหละว่าจะใช้บาซากิริขึ้นไป แต่ก็คู่แข่งเล่นได้ดีมากนะฮะไม่ยอมให้ผมโจมตีได้เลยเสียทีละไพ่ทีละไพ่ทีละไพ่แต่ก็เน้นใช้ค้อนทุบ Energy ค้อนทุบ Energy เขาก็โจมตีผมไม่ได้ไปหลายตาเหมือนกันยื้อไปเรื่อยๆฮะจนคู่แข่ง deck หมดกองนี่ต้องขอโทษจริงๆ เหมือนเดิมนะไม่ได้ตั้งใจมันออกมาเป็น play แบบนี้นะแต่สถานการณ์มันบังคับใช้ค้อนแดงทุบ Energy ไม่งั้นไพ่ผมก็หมดนะฮะเพราะว่าเกือบแพ้เหมือนกันรู้สึกว่าไพ่คู่แข่งจะเหลือใบเดียวนะฮะขอฟลุกจริงๆ ต่อมารอบที่ 7 ยิ่งเบอร์หนักเบอร์หนักสุดๆ เจอกับ อาเซอุสน้ำล้วนเลยนะฮะก็จะมีเจ้าเมสซอนมีเจ้าจิเมเลียนอะไรพวกนี้ที่แพ้เลยก็คือแพ้ให้กับเจ้าอินเทเลียนนะฮะเขามีอินเทเลียนตัวที่เป็นติดสินบนนะเนาะตีใส่มิวแทงผมก็ตายนะฮะแล้วมิวแทงที่เหลือติดไพ่หมดทำอะไรไม่ได้นะฮะจะใช้คำสั่งบอสลากอาเซอุสมาจะใช้โปเกมอนแคชเชอร์ลากมาก็ไม่มีประโยชน์ผมไม่มีมิวแทงที่จะไปยืนชนนะฮะก็โดนเก็บทีละไพ่ทีละไพ่สบายๆแพ้แบบหมดรูปเสียท่าเลยครับผมรอบสุดท้ายก็เจอกับอาเซอุสน้ำเหมือนเดิมนะครับผมแต่จะเป็นอุดที่มากับ Energy ธาตุมืดคู่แข่งเขาก็มีกาล่าไฟเยอร์แหละแต่รอบนี้เขาไม่ได้ลงกาล่าไฟเยอร์เลยเนาะรอบนี้ก็แพ้ฮะ step เดิมๆเลยแพ้กับอินเทเลียนติดสินบนสามารถตั้งเจ้าบาซากิริได้แหละแต่ว่า stadium ป่าไม่ขึ้นเลยนะฮะไม่ว่าจะ search ใช้ชิโรนะยังไงก็ไม่ขึ้นมือเลยโจมตีด้วยท่าฟันไม้ใหญ่ไปนะฮะใช้ไป3รอบแต่ติดแค่รอบเดียวได้ล้มเจ้าอินเทเลียนติดสินบนเขาแต่มันก็ตาท้ายๆแล้วเขาก็เอาอาซิอุสเนี่ยมาตีเจ้าบาซากิริผมก็ take ไพ่สุดท้ายไปได้แพ้ไปในที่สุดนะฮะอันนี้สนุกมากเหมือนกันนะฮะก็ลุ้นคู่ต่อสู้ก็ลุ้นเหมือนกันนะฮะทอยเต๋าใช้ท่าฟันไม้ใหญ่เนี่ยแต่ก็อย่างว่าติดยากเพราะไม่มี stadium ครบแล้วนะครับทั้งหมด8รอบสรุปได้ว่าชนะไป4รอบนะฮะจากทั้งหมด8รอบซึ่งใน4เนี่ยจะมีชนะ bye 1นะฮะก็คือชนะจริงๆจะแค่3รอบเท่านั้นแพ้เนี่ยจะแพ้3นะฮะก็เป็นอุดน้ำไปละ2นะฮะกับ deck ที่เป็นมิวแทงลูเกีย1อีกรอบหนึ่งจะเป็นการเสมอกันกับ deck เอลฟุนวีสตาร์นะฮะอันดับก็จะอยู่ที่68จากทั้งหมด136ท่านนะฮะถือว่าเป็นอันดับกลางๆแล้วกันนะครึ่งต่อครึ่งแล้วกันก็นับว่า deck ที่เอาไปเล่นวันนี้ถามว่าสนุกไหมสนุกมากนะฮะตื่นเต้นทั้งผมตื่นเต้นทั้งคู่ต่อสู้เวลาผมทอยเต๋านะฮะไม่ว่าจะเป็นด้วยค้อนแดงโปเกมอนแคชเชอร์หรือการโจมตีด้วยท่าฟันไม้ใหญ่ลุ้นทุกคนและลุ้นทุกตานะฮะหลายคนไม่รู้จักบาซากิรินะฮะก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆเหมือนกันนะฮะเมื่อ EVO ลงไปนะฮะเขาก็ต้องรีบหยิบการ์ดขึ้นมาดูเลยว่าทำอะไรได้พออ่านความสามารถท่าโจมตีเนี่ยร้องโอ้โหกันทุกคนเลยมันกวนจริงๆนะผมเห็นตั้ง spoil ตั้งแต่แว็บแรกเนี่ยเฮ้ยลองหน้าเล่นนะก็ลองจัดมาเล่นดูถามว่าเอาไปเล่นเพื่อหวังผลจริงๆจังๆได้ไหมส่วนตัวผมเลยกันคิดว่าไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันมีการ์ดที่แก้ทางได้เยอะนะฮะยิ่งถ้าคุณไปเจอ deck ตัวเล็กที่เป็น one prize เนี่ยโอกาสชนะเขาเนี่ยยากส่วนใหญ่ deck one prize deck อื่นอ่ะเขาทำ damage ได้แรงแต่ deck เนี้ยทำ damage ได้ไม่แรงเลยแล้วจะโจมตีแต่ละทีต้องลุ้นและถึงแม้จะโจมตีสำเร็จนะฮะก็ได้แค่ไพ่เดียวอันนี้จะแพ้ one prize อย่างรุนแรงเลยฮะแต่ถ้าไปเล่นขำๆกับเพื่อนเนี่ยแนะนำฮะแต่อาจจะโดนเพื่อนเกลียดได้นะครับผมประมาณนี้นะฮะกับประสบการณ์งานแข่งของกัปตันการฮะสนุกมากงานจัดได้แบบมีคุณภาพสุดๆนะฮะมีความสุขกลับบ้านไปถึงแม้จะอันดับจะได้แบบครึ่งๆกลางๆพูดตรงๆก่อนจะไปแข่งเนี่ยผมหวังอันดับสูงๆเนี่ยยากอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าไม่ได้อยู่แล้วแต่ก็ไปเอาประสบการณ์ฮะเดี๋ยวถ้ามีงานหน้าผมจะจัด deck meta ไปนะฮะ deck นี้ไม่เอาละ <laughs> ถือว่า ลิ้มรสความสนุกของมันแล้วนะครับผมเป็นความสนุกของผมอย่างหนึ่งแล้วกันที่ได้ลองจัด deck แปลกๆ deck ที่ไม่ค่อยมีใครเล่นผมคิดว่าในงานนี้ไม่มีใครเล่นเลยแล้วกันไม่เห็นเลยนะจากที่เดินดูเดินดูนะฮะเผื่อใครมีไอเดียอะไรลองจัด deck แบบนี้ไม่แน่นะคุณอาจจะพา deck แบบนี้ไปสู่อันดับที่มันสูงๆก็ได้นะฮะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะฮะกับ EP พิเศษพิเศษเหมือน Vlog บันทึกความทรงจำครั้งหนึ่งของผมนะฮะอ่ะลาไปก่อนทุกท่านสวัสดีครับ